สวัสดีค่ะ พันธิพรวงจันทร์เพ็ญ เสียงจากดวงดาว วันนี้เรายังคุยกันถึงเรื่องการกินตามราศีนะคะ ว่าด้วยหลักทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ที่เราจะคุยกันเราแบ่งชาวราศีออกเป็น 12 ราศีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์สากล โหราศาสตร์ยูเรเนียน แล้วก็แบ่งคนออกเป็น 12 ราศีเช่นกัน วันนี้เราจะคุยกันถึงชาวราศีสิงห์คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 21 กรกฎาคม ถึง 20 สิงหา ราศีสิงห์เป็นคนที่ชอบความหรูหราดูดี มักคิดว่าตนเองเป็นเลิศกว่าราศีใดๆ ชอบให้คนมายกย่องสรรเสริญ ชอบแต่งตัวดูดีมีรสนิยม จึงมีผลต่อการเลือกการกินอาหารชั้นเลิศ ชอบกินดี และได้รับการบริการอย่างดี ไม่เกี่ยงเรื่องราคาเลยนะคะ ขอให้เป็นอาหารที่มีรสชาติดียิ่งปรุงด้วยเชฟที่มีการันตีความอร่อย ก็ยิ่งจะถูกใจชาวราศีสิงห์ โดยเฉพาะมักชอบกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ อาหารที่ให้พลังงานสูง หรืออาหารที่เสิร์ฟออกมาแล้วดูดีหรูหรา มีรสนิยม ก็จะสมฐานะกับชาวราศีสิงห์ นอกจากนี้ยังชอบดื่มไวน์หรือเครื่องดื่มชั้นเลิศ ชอบร้านอาหารที่หรูหราประดับประดาดูดี ชอบเลือกอาหารที่เป็นอาหาร signature นะคะ หรืออาหารที่เขาแนะนำประจำร้าน ทุกอย่างของชาวราศีสิงห์ก็ต้องดูดีเอาไว้ก่อน ดังนั้นหากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็ต้องควบคุมการกินอาหารตามแนวที่ชอบให้เหมาะสม เพราะอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์สูง มีไขมัน มีแป้งสูง นอกจากนี้หากใครชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ควรจะ ดื่มไวน์สุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ลดลงหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อสุขภาพ ชาวราศีสิงห์มีจุดอ่อนในทางโหราศาสตร์การแพทย์เขาบอกว่าจุดอ่อนของราศีสิงห์อยู่ที่โรคหัวใจนะคะ ดังนั้นเมื่อชาวราศีสิงห์ได้ฟังอย่างนี้แล้ว ก็พยายามนะคะ พยายามศึกษาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวข้องกับอาหารในส่วนที่ตนเองชอบ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กินให้เหมาะสม ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับวัฏจักรของดวงดาว สวัสดีค่ะ
ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันทร์เพ็ญสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ